ได้แหละ iPhone ก็ไม่ปิดออกครับ ชอบเสื้อตัวนี้เอาไหมผมขายให้
เปิดประมูลเลยครับ
ไม่เอาเดี๋ยวคนด่า <laughs> สวัสดีครับพี่นภัสวันนั้นเขาก็จะประมูลกันนะแต่บอกว่าไม่กล้าไม่กล้าเกรงใจ
เหรอ เดี๋ยวผมจะขโมยไปประมูล
ติงแล้วนะครับคุณครับขอบคุณครับ ทุกคนติงกันได้เรื่อยๆนะ ยังรอรับรางวัลอยู่นะครับผมขายเท่าไหร่คะ <laughs> ไม่ขาย หนุ่มชุดลายดอกก็มาวันนี้เอาลายดอกมาเยือนโคราชเลย15วิทยามารอทัศน์สตือเจอกันครับ สวัสดีคุณบาบายด้วยนะครับผมลายดอกมันกล้าวใจมันกล้าวใจใช่ป่ะพี่นภัสดูเป็นไหมก็เป็นครับ เสื้อสวยครับสวัสดีพี่เจนนี่สวัสดีครับ เปิดประมูลเลยครับไม่เอาครับผมเสื้อมันเก่าแล้ว ขอบคุณพี่ติ๊กครับผมคนเหนือ ด้อมพระพี่เลี้ยงเจเจ รอพี่จิตแล้วเจอกันครับตอนนี้พูดกับให้กำลังใจชาวเชียงรายนะขอให้ชาวเชียงรายสู้ๆนะครับผมสามนอก็ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีคุณเบบี้นะครับ และเดี๋ยวจะคอยช่วยระดมทุนส่งอาหารส่งอะไรไปเท่าที่พวกเราทำได้ช่วยชาวเชียงรายนะครับ สู้ๆครับ สวัสดีคุณเบบี้ครับผม คุณไอ้นั่นเยอะมากเลยนะ แบบว่าอะไรว่าอะไรนะ เลเวลตั้ง27แนะนำของขวัญได้นะครับ สวัสดีคุณน้องมาริลินด้วย พี่เจนนี่ฝากของขวัญให้น้องหน่อย ขอบคุณครับกำลังใจร้อยสับบุรีขอบคุณครับเจอกันครับ รอพระศรีอานวัดพระศรีอานเจอกันเลยครับ ขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็ติดต่อหาทีมงานรุ่งฟ้า สองสามงานแล้วนะครับ
สามงาน
สามงานแล้วด้วยขอบคุณครับกับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดพระศรีอานนะครับขอบคุณมากๆเลย นะครับ ขอบคุณพี่นภัสครับขอบคุณครับหัวใจคริสตัลขอบคุณครับ เจ๊คุยเมื่อคืนเนาะขำเมื่อคืนฮามากไลฟ์สดกี่โมงครับวันนี้เป็น3 ทุ่มนะครับ น่าจะมีนะ น่าจะมีนะครับ มาครับตอนนี้ผมอยู่โคราชแล้วครับแต่อยู่ที่ที่พักครับผม รอเจ้านะขอบคุณครับ18รอพี่แนทที่นนทบุรีนะคะ เจอกันครับผม เจ๊คุยเขาเกิดแล้วค่ะใช่เขาเกิดแล้วเกิดแล้ว สวัสดีครับเบลเยียมครับขอบคุณ FC จากเบลเยียมด้วยครับเดี๋ยวขนมไปฝากพี่แนทขอบคุณครับขอบคุณพี่สุขใจสำหรับหมวกด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ไลฟ์สดผ่านเพจสอนเพจวิเชียรนะคะครับผมชมที่นั่นได้เลยนะครับ น้องนุกกำลังมาครับกำลังมา รอดูครับเจ๊คุยเกิดอย่างเป็นทางการใช่ สวัสดีครับแดดดี้คนเก่งสวัสดีครับ งานอยู่ใกล้บ้านเลยแต่ไม่ได้ไปดูเพราะอยู่ต่างประเทศอ๋อไว้กลับมามีโอกาสเจอกันนะครับ ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ วันนี้เราต้องรอประกาศหน้าเวทีนะยังไม่รู้ว่าเล่นเรื่องอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอกันดูก็ใครอยากจะมอบรางวัลให้ก็ฝากระบบติงได้นะครับผม เสื้อและดอยตายทุกทีชอบไหมล่ะ กำลังไปจะเจอกันนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้แบบคนปูที่นั่งเต็มไปหมดแล้วทุกคน ใช่ป่ะคนปูที่นั่งแบบเห็นเขาว่าเต็มตั้งแต่7 โมงเช้าอันนี้คือสิ่งที่พีคมากเลยคือมีพี่เขาส่งมาให้ดูว่า เขาปูตั้งแต่7 โมงเช้าอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่สุดยอดมากๆนะครับขอบคุณชาวโคราชมากๆเลย ที่รักน้องนุ่นนะรักน้องนุ่นพวกผมก็ไปเป็นทัพเสริมในวันนี้นะครับที่รักน้องนุ่นรักพ่อสอนรักนะครับ ใช่ครับ สวัสดีพี่นุ้ยพี่นุ้ยครับสวัสดีครับ พี่นุ้ยอยู่ไหนอยู่บ้านยัง ฝนตกไหมครับไม่ตกครับผมปูเสื่อร้อนแต่เมื่อคืนโอ้โหแต่เมื่อคืนเลยเหรอพี่ ปูตั้งแต่ตี 3โอ้โห
อื้อหือ
ตั้งแต่ตี 3เลยเหรอ
ของจริงครับ
ของจริงของจริงของจริงของแท้อันนี้คือของแท้ เขาจองตี 3เข้าไปทีบอกโอ้โห ขอให้สนุกกันนะพวกเราก็จะเต็มที่กันแบบเต็มที่ถึงที่สุดนะครับขอให้สนุกกันนะครับ คนเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ คนเยอะมากๆเลยใช่ไหมฮะ ภาวนาให้ไม่มีฝนเลยสาธุครับขอให้ไม่มีฝนนะครับ วัดแตกแน่ๆขอให้สนุกครับขอให้คือมากันให้แตกเลยคือเราจะได้มาสนุกร่วมกันนะครับวันนี้หนุกหนาแน่นอน นี่แหละผู้นำวิทยาทูวันนี้มาเป็นผู้ตามวันนี้เป็นผู้ตามมาคณะของบ้านพ่อน้องนุ่นมาเต็มที่เลย เล่นสว่างครับเล่นสว่างแต่ว่าสามนอเราจะอยู่ถึงประมาณสักตี 2ประมาณนี้ครับ คนเยอะจริงวัดแตกอีกแล้วใช่โอ้ใช่ครับ ปอแปะไม่มาให้เจ๊โคุยคู่เติ้ลเลย คุณแม่พี่สมัยอยู่บ้านครับไม่ได้มาครับ เรียกชื่อแก๊งถูกยัง เรียกถูกแล้วครับ แก๊งชื่อไม่ซ้ำจำไม่ได้ เขาพูดเสือขายอ๋อ ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ นี่ เล่นจนเช้าเลยเหรอครับใช่ครับเล่นจนเช้าเลยครับคุณพี่ บาบายนะครับคุณพี่บาบายนะครับขออนุญาตกดติดตามนะ ขออนุญาตกดติดตามนะครับผมใช่ครับวันนี้ได้ตอนเช้าเลยแต่ว่าสามน้อยจะอยู่ถึงประมาณสักตีสองกว่าๆประมาณนี้ครับ กำลังจะออกจากกทมเจอกันนะครับ ผมชอบใส่เสื้อแนวนี้เพราะว่าไม่ชอบใส่เสื้อแบบที่มันแบบฟิตตัวเกินไปเพราะผมดูอึดอัดอะไรเงี้ยเขาใส่เสื้อผ้าแนวนี้มากกว่า
ฮัลโหลครับ
ขอบคุณคุณมิ้นครับ
ใช่ครับ
คุณออมซ่าสวัสดีครับใส่เสื้อสวยขอบคุณครับลองไปหาใส่กันดูนะ
ดีครับ ครับ
ใครบ้างต้องไปหามาเลยครับผม วันนี้แสดงเรื่องอะไรจ้าต้องรอดูนะครับบารมีเพชรวิเชียรดีใจให้ดูได้ดีใจเหมือนกันที่ได้มาเล่นเหมือนกันครับ นะฮะ ใส่เสื้อไซส์ M ครับ M บ้าง L บ้างบางยี่ห้อนะ M บ้างแต่ส่วนใหญ่เป็น M เสื้อตัวโปรดมาแล้วติง ติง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  เสื้อตัวนี้ราคาพันกว่า <laughs> คือเป็นอย่างนี้ครับตัวนี้เนี่ยมันผมซื้อมาพันกว่ามันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแต่ว่ามันจะมีแต่ถ้าคนอยากใส่เหมือนผมอะลองไปหาในตอตอมันจะมีอยู่ผมเห็นอยู่เหมือนเขาก๊อปเสื้อตัวนี้ไป มันคล้ายๆกัน ชอบผ้าติงน่ารักขอบคุณครับ ช่วงนี้หน้าเด็กเลยก็ ไม่ได้เอาจริงๆอะคือผม ลืมซื้อยาสระผม แล้ว <laughs> แต่คือเมื่อวานอะผมสระแบบเต็มพิกัดไปแล้ว นะครับ ผมสระแบบสระหัวอะไรหนีบตรงๆเต็มพิกัดมาหมดแล้วแล้วพอตื่นเช้ามาผมลืมอยากซื้อยาสระผมผมก็เลย วันนี้ไม่ได้สระหัวก็ไดเอาหนีบเอาก็เลยต้องรีบ เสร็จเข้าไปแต่ผมสระมาก่อนแล้วเมื่อคืนนี้ก่อนออกจากบ้านมา เติ้ลมาครับออยมาครับผมเจ๊ขวยมาครับ เมื่อคืนนอนสบายกันสบายนะพี่น้ำที่นี่คือแบบว่าดีมากๆเลยอ่ะ ถูกด้วย แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆที่แนะนำให้นะครับขอบคุณมากๆน่าใส่จังครับคุณครับ วัดสะเตยเจอกันครับไม่ตกครับวันนี้ไม่ตกแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศคือไม่มีฝนเลย นะครับ ชอบประเทศอะไรครับ ไม่รู้ครับว่าชอบประเทศอะไรเพราะว่าแต่คือ มีประเทศที่อยากไปอยู่อะอยากลองไปแบบ สนุกดูสักครั้งหนึ่งผมอยากไป เกาหลี อยากไปเกาหลี ที่นี่ไม่เห็นมีเลยครับ ผมอยู่ห่างจากงาน7 กิโลไม่ตกอะครับ ในเรื่องมารศาสนา โอเค สวัสดี สวัสดีครับ เสื้อสวยขอบคุณครับ สวัสดีคุณพ่อศักดิ์ชัยด้วย ติ๊งแล้วนะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณอ้อมครับ สวัสดีน้องกฐิน งานเริ่ม3 ทุ่มครับ ที่พักคืนเท่าไหร่ล่ะคะสองคือเดี๋ยวก่อนนะครับ ประมาณไม่เท่าไหร่เองครับ ตกประมาณคืนละ800-900ประมาณเนี้ยครับ ลูกสาวพี่อยู่เกาหลีเข้าไปบอกนะขอบคุณมากๆครับผมน่าสนุก18เจอกันเจอกันครับ สวัสดีครับพี่พลอย สวัสดีจังนะสวัสดีครับ วันนี้เรื่องมารศาสนาครับผม เจ๊ขวดเอาชุดเมื่อคืนมาหรือเปล่า น่าจะไม่ได้เอามาหรอก รอชมรอชมเจอกันครับ เจอกันเจอกัน ทุกคนเจอกันนะ อยู่ตรงอยู่นี่ตกแรงมากน้ำท่วมไปหมด สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ส่งตัวแทนแก๊งไปนะ คุณมุกมิกใครเอ่ย เจอกันโชคชัยทีมหน้าจอรอเราที่พิษณุโลกเจอกันครับ สวัสดีพี่แคทชนระดาด้วยนะครับผม เสื้อสีสดใสใช่ ให้มันแบบ ให้มันดูสดใสไว้ก่อน แนทหลับรอแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ เชียงรายน้ำท่วมสุดๆค่ะ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวเชียงรายนะครับ สู้ๆนะครับ ยังไงก็ทางที่เราไม่ได้น้ำท่วมเนี่ยเราก็มีอะไรเราก็จะช่วยกันนะครับ จะพยายามเป็นอีกแรงหนึ่งบอกต่อให้ผู้ชมช่วยชาวเชียงราย save เชียงรายกันนะครับ แนทละมุนมากขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พักโรงแรมอะไรคะ เดี๋ยวไปโคราชจะไปพักบ้าง อ๋อ เดี๋ยวไว้บอกแล้วครับ เดี๋ยวบอกแล้วกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟเสื้อได้ไหม